ตากแว้งประเสริฐเลิศล้ำ ต้องจดจำเมื่อได้พบเจอ
สวัสดีค่ะ นักเรียนสุขภาพดี มีคุณธรรม เป็นอัตลักษณ์ประจำโรงเรียนชุมชนบ้านตากแว้งของพวกเรา โดยเรามุ่งเน้นทางด้านการเรียนการศึกษาให้ได้รับความรู้คู่กับการมีคุณธรรม อีกทั้งยังสนับสนุนทางด้านกิจกรรม เพื่อให้บุตรหลานของทุกท่านได้เติบโตเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพอย่างแท้จริง สีประจำโรงเรียนคือ แดง เหลือง
โรงเรียนชุมชนบ้านตากแว้ง เปิดทำการเรียนการสอนครั้งแรก ในวันที่ 22 สิงหาคม พุทธศักราช 2503 เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 บริหารงานโดย นายวิษณุกรผ่องใส ผู้อำนวยการโรงเรียน พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรจำนวน 11 ท่าน มีนักเรียนทั้งสิ้น 116 คน ปรัชญาโรงเรียน เรียนเด่น เล่นดี มีวินัย ใฝ่คุณธรรม พร้อมที่จะผลักดันและเติมเต็มให้ผู้เรียนทุกคนพัฒนาอย่างมีประสิทธิภาพ และพร้อมที่จะเป็นพลเมืองที่ดีของสังคม ภายใต้ทักษะชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
นี่ต้นอะไร
นี่ต้นทุเรียน
เฮ้ย ไม่ใช่ นี่ลองกอง เฮ้ย ไม่ใช่ นี่ต้นเงาะ ป่ะ เดี๋ยวพาไปดูอย่างอื่นต่อ นี่มีต้นชมพู่ด้วยนะ
เอ๊ะ ลูกชมพู่นี่ น่ากินสงัด
ใช่ใช่ใช่ ปะไปดูต้นอื่นต่อ
ระวังตกกระลูกนะ
นี่ฉันชอบกินลูกอันนี้
เหมือนกันเลย มังคุด
ปะไปดูต่อดีกว่า
ปะ
ทุเรียนทำไมมันร่วงสงัด
ฝนมันตกก็เลยร่วง
ร่วงเพียบเลยเนาะ ปะไปเก็บผลผลิตกัน เย้
พูดจาภาษาคนเมืองตราด ที่อื่นเขาฟังประหลาดสำเนียงชาวตราดต้องลงด้วยฮิ คนแปดริ้วระยองชลบุรี เมืองจันทบุรีต่างก็พูดฮิไม่แปลกอะไร ถ้อยคำสำเนียงชาวบ้าน เรือนเคียงแถวย่านตะวันออกไทย ต่างก็พูดฮิกันทั่วทั่วไป ผ่านมาเยี่ยมเยียนเมืองเงาะทุเรียนเมื่อใด อย่าเพิ่งตกกะใจสำเนียงไทยไทยฟังอร่อยดี
รู้หรือเปล่าความลับของเราคืออะไร
คืออะไร
นี่ไง น้ำหมักชีวภาพ
ฮะ น้ำหมักชีวภาพ
ครูคะสอนเราทำน้ำหมักชีวภาพหน่อยได้ไหมคะ
น้ำหมักชีวภาพ อ๋อ เออ ได้ เอาเลยเปล่าล่ะ
เอาเลย
เอาเลย เอาเลยก็ไป ไป เดี๋ยวครูสอน ไปตามครูมาแล้วกันนะ ไป ไปดูกัน
คนภูเขา
อ่ะเด็กๆถามครูว่าน้ำหมักเนี่ยมันทำยังไงใช่ไหมอยากรู้ใช่ไหม
ใช่
โอเค เดี๋ยวครูสอนให้นะอย่างแรกเลยลำดับแรกนะส่วนผสมเนี่ยมันมีอะไรบ้างเราก็ต้องมีน้ำเปล่านะคะ แบ่งขวดเนี่ยเป็น4ส่วนแล้วก็ใส่น้ำเปล่าไป3ใน4ส่วน เสร็จแล้วเราก็ต้องมีหัวเชื้อน้ำหมักเดิมนะน้ำหมักชีวภาพเนี่ยเดิมไข่ไก่2ฟองนะคะ แล้วก็ผงชูรสเนี่ยอีก1ช้อนชาอ่ะทีนี้วิธีการทำมันทำยังไงทำง่ายมาก เด็กๆไปทำที่บ้านก็ได้อ่ะเอาขวดน้ำหมักลงไปก่อน น้ำหมักเนี่ยจะหอมจัดเลยนะหอมสงาดเลยแหละ <laughs> หอมเป็นลมเลยอ่ะลำดับแรกเลยเราเอาไข่ไก่มาตอก
รถมันเฟดสัมมารถเต็มขนาดรถมันฟัดสงบเช็ด อีสาวเหล็กคือเด็กผู้หญิง ขยันจริงๆเก็บกวาดสะอาดฮิ ไอ้เหียนั่นคือพี่ชายทิดกูน้าชายส่วนอีคือน้าสาว
ทำไงมันจะสีเดียวกันลูกเปล่า
สาว
เอาไปตากแดดนะตากแดดสัก20 วันเดือนหนึ่งก็ใช้ได้แล้ว แล้วก็เป็นส่วนผสมนะผสมน้ำแล้วก็เอาไปรดต้นไม้รดผักเรานั่นแหละ
และนี่คือผลงานที่เราภาคภูมิใจ
เอาได้เยี่ยม
การศึกษาอยู่แนวหน้าเด่น กีฬาเป็น
เก่งที่สุดดีที่สุด สุดยอดตากแว้งเยี่ยม
เลิศล้ำ
ที่แห่งนี้ยังคงทำหน้าที่บ่มเพาะพัฒนานักเรียน ให้เติบโตเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพสืบต่อไป